ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในคลิปนี้ หรือว่าวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทาง ฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์นะครับงวดประจำวันที่ 11 กันยายน 67 นะครับ งวดประจำวันพุธนะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะก็ปรากฏว่าหลุดนะครับ หลุดทั้งกลุ่มตัวเลขผลลัพธ์แล้วก็ ชุด2ตัวนะครับก็นานๆเนาะ นานๆนะครับ จะหลุดสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ส่วนมากเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย นะครับตัวเลขที่ เป็นผลลัพธ์นะครับ จะเข้านะครับเกือบทุกงวดเลยนะครับ นี่ก็ ถือว่านานๆเนาะ จะมี แบบนี้ลักษณะนี้สักครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่า หลายๆท่านก็อาจจะเนาะ ไม่ได้ตัววิ่งตัวรูดเลยนะครับก็ รอลุ้นกันงวดใหม่เนาะ ส่วนลักษณะของ สูตรนะครับประจำวันที่ 11 กันยายนเนาะ จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดู แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 11 กันยายน 67 นะครับ ลักษณะของการวิเคราะห์นะครับหรือว่าการนำเสนอ สูตรนะครับ ในงวดนี้เนาะลุงตั่นก็ ยังใช้ตารางในการวิเคราะห์เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็เป็นการ เอาผลลัพธ์นะครับที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะมาวางในตารางนะครับ แล้วค่อยพิจารณาเนาะกลุ่มเลขเด่นแล้วก็ ชุด2ตัวนะครับ ซึ่ง งวด ที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่ 10 กันยายนนะครับ 3ตัวบนนะครับ3ตัวบนนอย VIP เนี่ยนะครับ ก็คือ1เนาะ164นะครับ ส่วน2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างก็คือ56นะครับ56เนาะ นี่ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนงวดประจำวันที่11กันยายนเนาะ งวดวันพุธนะครับ ลุงตั่นก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์จากสถิตินะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ได้เด่นเนาะเด่นที่จะวางในตรงกลางนะครับ ที่1เนาะ ให้1นะครับเป็นเด่นนะครับ ส่วนผลลัพธ์ แถวที่1เนาะก็คือแถวข้างบนเนาะ ได้0นะครับ แล้วก็ แถวที่2ก็คือแถวข้างล่างนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5นะครับ จากนั้นเนาะ ในอีก2ตารางเนาะอีก2ตารางซ้ายขวาเนี่ยก็จะใช้วิธีการ บวกลบ1นะครับ เพื่อให้ได้ตัวเลขมาวางเนาะ แถวที่1นะครับ0เนาะ0ฝั่งนี้เป็น1นะครับ ฝั่งนี้เป็น9เนาะ ส่วนแถว ที่2นะครับ5ฝั่งนี้เป็น6เนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น4นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์นะครับ ในงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาวางเลขเด่นกันนะครับ เด่นนะครับงวดประจำวันที่11กันยานะครับ ก็จะให้อยู่ที่0 1แล้วก็5นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ40 41 49เนาะ ต่อมา50 51 59 แล้วก็อีกหนึ่งแถว 60 61 69 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง FC เนาะที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่งเนาะก็สามารถพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขในตารางนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มตัวเลขที่เข้าบ่อยนะครับ เมื่อเทียบสถิติแล้วเนาะ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการ วิเคราะห์เนาะในการวิเคราะห์ กลุ่มตัวเลขนะครับในงวดนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ วิธีการนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะเนื่องจากว่าการในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับในกรณีที่ กลุ่มตัวเลขนะครับที่วางให้เนี่ยหลุดไป อาจจะ2งวดหรือ3งวดติดต่อกันเนาะ ก็จะมีการพิจารณานะครับ วิธีการหาผลลัพธ์ เพื่อให้เข้ากับ ชุด2ตัวที่วางไว้ให้นะครับ แต่ก็ เพิ่งจะหลุดไป งวดที่ผ่านมาเนาะ เป็น งวดแรกเนาะ กรณีที่งวด ที่นำเสนอใน ประจำวันนี้นะครับหลุดอีกเนาะก็จะมีการเปลี่ยนนะครับวิธีการหาผลลัพธ์นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ